แม่เสือสาวในตาสวย
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวย
ขยายออกไปตรงนี้ก็จะเป็นตู้โชว์นะจ๊ะที่จะโชว์ในส่วนของตู้ figure ทั้งหลายพวกคุณ manager ของฉันนะจ๊ะ ด้านหน้าบ้านจะเป็นทิศตะวันตกดังนั้นก็ขอกรองแสงนะคะด้วยระแนงโดยรอบ แม่เสือสาวในตาสวย
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวย
เป็นเสือดาวจ้ามากับโปรเจกต์ที่ 35 นะจ๊ะ บ้านวรรณดีอินทามระ 17 19 นี่เองกับ EP 2 80% วันนี้จะพามาชมเลยนะจ๊ะว่า80% ของเราเป็นอย่างไรบ้าง ตามมาเลยจ้า สวัสดีครับ พบกับ bollydesign878 อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะ EP 2 80% กับบ้านหลังนี้เลย PROJECT 35 บ้านวรรณดีอินทามระ 17 19 เริ่มจากภายนอกก่อนแล้วกันจ้ะ ไปถึงไหนแล้ว นี่เลยคุณ ฉันไม่เห็นหน้าตาบ้านเดิมเลยอะขอดูหน้าตาบ้านเดิมหน่อยสิ นั่นแหละ ตอนนี้เราทำการ decorate นะจ๊ะทำโครงเหล็กขึ้นมาห่อตัวอาคารหน้าบ้านเดิมทั้งหมดเลยนี่ประตูรั้วหายไปหมดแล้วนะจ๊ะ หลังคาโรงรถมาใหม่แล้ว พร้อมกับด้านข้างที่เราปรับปรุงต่อเติมออกมาตามข้อกำหนดกฎหมายทั้งหมดเลยนะจ๊ะ เดือนหนึ่งก็คงเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามันเป็นอย่างไรตามมาเลยจ้ะ มาเลยจ้ะเข้ามาบริเวณโรงรถนะจ๊ะ ตอนนี้เราเคลียร์พื้นที่ออกไปหมดแล้ว กล้องแพนไปเลยจ้ะ โอ้โห โล่งมากเลย ขอดูโรงรถสมัยก่อนเร็ว นั่นแหละ เพดานโรงรถตอนนี้สูงมากเลยนะคะ ที่นี่ใช้เพดานหลังคาที่เป็นกระเบื้องไวนิลนะคะ สีขาวนี่เลย ทั้งผืนเลย ก็ ปูเรียบร้อยแล้ว ส่วนโรงรถเดี๋ยวตอน finishing นะคะ บ้านหลังนี้ใช้พื้นที่เป็นทรายล้างนะจ๊ะ ไม่ใช่คอนกรีตสแตมป์แล้วนะ จะกลายมาเป็นทรายล้างแล้ว ระบบไปหมดแล้ว มาดูด้านข้างดูด้านข้าง ผนังฝั่งนี้ถูกขยายออกมานะคะ เดิมจะหดเข้าไปตอนนี้ขยายออกมา ก็ทำให้ได้พื้นที่ข้างในเพิ่มขึ้นพร้อมเจาะแสงหน้าต่าง บ้านนี้ใช้อลูมิเนียมลายไม้นะฮะ เจ้าของบ้านชอบแบบ warm warm อบอุ่นอบอุ่นแบบมูจิ เดี๋ยวไปดูข้างในข้างในนี่คือแบบมูจิมากเลยนะคุณ อันนี้อลูมิเนียมลายไม้ มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้นะจ๊ะ อันนี้คือตัวอาคารบ้านเดิมนะคะ อาคารบ้านเดิม ปื๊ดส่วนตรงด้านหลังก็คืออาคารที่ขยายขึ้นมานะคะ ขอดูรูป สมัยคลิปหนึ่งหน่อยสิ นั่นแหละคือของเดิมนะฮะ ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ทำการปรับเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะตั้งแทงน้ำปั๊มน้ำนะคะ มีหลังคาคลุม มีรางน้ำเรียบร้อย ฝั่งนี้จะเชื่อมไปต่อหลังบ้านเป็นทางเดิน 50 เซนโดยรอบนะคะ ทางเดิน 50 เซนโดยรอบของอาคารไปดูข้างในต่อ ประตูถูกขยับขยายใหม่นะคะ ถูกขยับขยายใหม่ อย่างที่บอกแต่ก่อนมันอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ขยับมาตรงนี้เพื่อที่จะเป็น ประตูที่นี่ใช้ประตูเหล็กนะคะ ประตูที่เป็นเหล็กหล่อเลย ต้องการความ safety นี่เป็นเหล็กหล่อหมดเลย ก็มีตู้รองเท้าเนาะ ตรงนี้เดิมคือโครงสร้างที่ไม่มีอะไรรองรับตรงนี้ อันนี้เราลงเข็มเพิ่มให้นะคะ เพื่อรับน้ำหนักของตัวประตูและตัวพื้นที่ต่อขยายเข้ามา เดินเข้ามาด้านในนะคะ พื้นจะเป็นคนละ step เนาะ เหมือนกับอารมณ์บ้านญี่ปุ่นนะคะ ก็ถอดรองเท้าตรงนู้น ตรงนี้เองคุณ นี่ขวามือเลยนะจ๊ะ คือตู้ built-in ที่เป็นตู้ built-in สำหรับทีวีนะคะ แล้วก็มีโชว์ของได้นะจ๊ะ อยู่ตรงนี้ก็คือทำเต็มผืนเลย มาฝั่งนี้ นี่ ฝั่งนี้คือพื้นที่ที่ขยายออกไปนี่ไง ขยายออกไปตรงนี้ก็จะเป็นตู้โชว์นะจ๊ะ ที่จะโชว์ในส่วนของตู้ figure ทั้งหลาย พวก หุ่นนั่นหุ่นนี่ตัวนั่นตัวนี่นี่ชายนะจ๊ะลูกชายมีเยอะก็เลยขอตู้โชว์ figure 1ตู้มีช่องแสงด้านข้างนะจ๊ะให้ความสว่าง ฝั่งนี้เองนะคะ หน้าต่างถูกเจาะเปิดทั้งหมดเลยนะคะ สว่างไสวเดี๋ยวเอาแผ่นเมทัลชีทนี้ออกเพราะตอนนี้เขาทำหลังคาอยู่เดี๋ยวมันกระเด็นโดนกระจกเนาะก็ทำไว้แล้วสาธุเจ้าค่ะตีจู้ขาตีจู้มาก่อนนะคะ <laughs> ตีจู้มาตั้งแล้วบริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณในโซนของอาหารที่เชื่อมต่อกับ pantry และเชื่อมต่อกับห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ นี่เลยค่ะคุณ manager ของฉันนะจ๊ะ อยากมีส่วนร่วมตลอดฉันไปไหนคือมันจะต้องแอบมาค่ะแอบมาก่อน
えええええええ。
แอบมาเพื่อเคลียร์หน้างานเดี๋ยวเจ้านายมา พื้นชั้นหนึ่งนะคะนี่คือพื้นชั้นหนึ่งพื้นชั้นหนึ่งก็จะเป็นพื้นลายไม้นี่พื้น SPC ลายไม้ทั้งหมดปูทั้งหมด อย่างที่บอกว่าที่นี่ใช้คอนเซปต์มูจิขาวไม้แล้วก็สีเทาเนาะให้ดูวัยรุ่นขึ้น ดังนั้น mood tone ของที่นี่เนี่ยญี่ปุ่นแน่นอน ตรงนี้ไม่ใช่เป็นกำแพงโล่งอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวบริเวณตรงนี้จะเป็นผนังประตูอลูมิเนียมลายไม้เหมือนกัน ชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 มาเลยจ้า เข้ามาในโซนของ pantry ก็ค่อนข้างกระทัดรัดนะคะ เดี๋ยวจะมี island มี island นะ นี่มี island เดี๋ยวเขาจะยกตั้งบริเวณนี้นะคะ เป็น island แล้วก็ช่องตู้เย็นตู้เย็นใหญ่มากเลยนี่ค่ะ ตู้เย็นใหญ่มากเลย มีฟังก์ชันให้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมี sink นะคะ มี sink 1ตัว นะมีตู้โชว์เก็บของตู้เก็บของอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ตู้ทึบตู้ ของเล่นเขาเยอะนะคะนี่ของเล่นเขาเยอะนะคะ ของเล่นเราเยอะไม่ต้องกลัวจ้ะอยากเล่นอะไรเล่นแต่อุบไว้ก่อนนี่คือโซนของครัวไทยนะคะนี่คือครัวไทยครัวไทยจะเป็นในโซนของเคาน์เตอร์ปูนทั้งหมดเดี๋ยวลง top หินเข้าไปนะคะบานตรงบานตู้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอ finishing ด้วยตัวหินเนาะผนังโดยรอบนะจ๊ะเป็นสไตล์แบบ ตารางนี่สไตล์ตารางนะคะขาวดำเนี่ยอันเนี้ยเป็นลายยอดนิยมยอดฮิตเลยไปนู่นเลยจ้ะบุญถาวรบริเวณตรงนี้ทั้งหมดนะคะอย่างที่บอกนะคะคืออาคารต่อเติมใหม่ลงเสาเข็มขึ้น2ชั้นเป็นตัว L เลยนะคะก็ ทนทานแข็งแรงซึ่งแต่ก่อนไม่มีค่ะโครงสร้างหักดังนั้นเนี่ยรีโนเวทปรับปรุงใหม่ก็ตามนี้เลยพื้นที่ใช้สอยขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะชั้น1ชั้น2นี่คือห้องน้ำชั้น1นี่ช่างกำลังไล่เคลียร์ เริ่มจะติดตั้งสุขภัณฑ์นะคะ mark จุดกันไว้เข้าตรงเคาน์เตอร์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวเราดูตอน finishing แล้วกันไปดูชั้น2ดีกว่า มาเดี๋ยวจะพาไปดูชั้น2นะคะ อะไรนะ พื้นหินอ่อนเดิมสวยมากเลยแต่อะไรลูกน้องฉันจ้ะใช้ไปใช้มาแตกอีบอลลี่ไม่ใช่อีบอลลี่ <laughs> ถบพื้นบินคุณบอลลี่เสียเงินอีกแล้วค่ะ บินไป2ชิ้น3ชิ้นคุณมันเป็นอะไรที่ control ยากมากเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นของเก่าละช่างจะต้องขนของขึ้นตลอดเวลา ไม่เป็นไรค่ะ รับผิดชอบค่ะ โถงบันไดนะคะโถงบันไดก็นี่ค่ะคุณปรับตัวช่องแสงให้ใหม่เห็นไหมเดี๋ยวไปห้องนี้มาห้องนี้นะจ๊ะขอ พาชมเลยนี่คุณเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะที่ นี่ตามสภาพนี่เลยนะคะตัวนี้คือส่วนที่ขยายออกมานะคะส่วนที่ขยายออกมาเดิมบ้านอยู่แค่นี้นี่เดิมอยู่แค่นี้ระยะร่นก็ห่างจากตัวขอบแนวที่ดิน50เซนนะคะเป็นส่วนทึบหมดนะคะแล้วก็มีการเจาะหน้าต่างด้านข้างตรงนี้ทดแทนแก้กันไปนะคะเพื่อให้ได้ช่องแสงช่องลมฝั่งนี้นอนนะมาดูฝั่งนี้หมุนมาฝั่งนี้นะจ๊ะก็จะเป็นในโซนของทีวีพร้อมกับนี่โต๊ะทำงานเล็กๆนะคะ เขาเรียกว่าอะไรฟังก์ชันแบบคอนโดมิเนียมนะจ๊ะ one stop service มีทุกฟังก์ชันยังไงบ้างตามมา เดินเข้ามานะคะเป็นช่องที่ไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่เพราะตามพื้นที่หน้างานจะเป็นมุม walk in closet แน่ walk in closet ทั้งหมดนะคะนี่ข้างในก็เป็นตู้เสื้อผ้า เรียบร้อยนะคะทะลุกับฟังก์ชันใหม่ห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำระหว่าง ห้องนี้กับห้องนี้นะจ๊ะมีประตูปิดไว้นี่ห้องน้ำ2ห้อง ใช้ร่วมกันพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะพื้นที่ค่อนข้างกว้าง พื้นที่ค่อนข้างกว้างปรื๊สเรียบร้อยนะจ๊ะมีฟังก์ชันให้เรียบร้อยหมดแล้วก็เดี๋ยวรอติดตั้งกระจก shower อ่ะทะลุมาฝั่งนี้เลยมาทะลุออกมาจ้ะก็เป็นในโซนของแต่งตัวนะบานตู้เสื้อผ้าเขาน่ารักมากเลยคุณบานตู้สีเขียวข้างในเป็นตู้เสื้อผ้าสีเขียวน่ารักนะ บ้านหลังนี้เจ้าของน่าจะถูกโฉลกกับสีออกโทนธรรมชาติเขียวๆหรือไม่งั้นก็ฉันรักธรรมชาติ <laughs> ห้องนี้ห้องนอนอีกหนึ่งห้องหัวเตียงอยู่นี่นะจ๊ะจะเป็นห้องนอนเล็กไม่ใหญ่เท่าห้องนอนฝั่งนู้นนะก็นี่เลยมีครบทุกอย่างในนี้หมดเลยนะจ๊ะมาอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นมุมแบบนั่งทำงานนี่นะจ๊ะมีโต๊ะทำงานอะไรให้เรียบร้อยหัวนอนปุ๊บเป็นกระทัดรัดห้องนี้ก็น่ารักดีนะคะโทนสีดูอบอุ่น warm warm ไฟสว่างเนาะไม่ได้มืดไม่ได้แบบว่า ใช้งานจริงไม่ได้ดังนั้น เวลาทำบ้านนะจ๊ะ วัตต์ของกำลังไฟที่จะอยู่ในตามโซนต่างๆอันเนี้ยต้องคิดเยอะๆนะคะว่าแสงไฟพอใช้งานตามโซนนี้ต่างๆหรือเปล่า ถัดมาไปดูห้องไฮไลท์ของเรานะจ๊ะคุณมาดูตู้ไฟบ้านฉันก่อนสิ มาหาตู้ไฟค่ะ โอ้คุณดูลูก circuit ฉันก่อนสินับไปเลยค่ะเยอะแยะมากมายลูก circuit ไปตู้ใหญ่ค่ะบ้านใหญ่บ้านใหม่จะต้องโดนระบบไฟฟ้าใหม่ทั้งหมดไม่ใช่มาใช้ไฟเก่านะคะ เสียไม่คุ้มนะคะมาดูห้องนี้เลยจ้ะห้องนอนของลูกชายนี่ลูกชายนะคะก็ขอ โทนสี bad bad หน่อยรวมถึงตัวลายไม้ก็ขอเข้มๆขึ้นนะคะนี่เห็นไหมลายไม้เข้มๆโชว์เสี้ยนขาวดูออกเป็นแนวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร rustic rustic หน่อยนะคะนี่ติดตั้งหมดแล้วตู้เตอร์พื้นแต่ละห้องก็สีไม่เหมือนกันนะคะถ้าสังเกตดูนะฮะพื้นไม้ก็จะสีไม่เหมือนกันโทนนี้ก็จะออกโทนแนวออกเผือกๆหน่อยก็จะเป็นในโซนของ walk in closet อ่ะมาดูเลยจ้ะ walk in closet ของเราก็เป็นลายเดียวกันนะคะลายไม้เดียวกันกับ ข้างนอกห้องก็คือเป็นโซนเดียวกันหมดเลยตู้เสื้อผ้านะคะ อ่ะบานเลื่อนหายไปหนึ่งบาน ยังไม่มาเหรอหายไปหนึ่งบานอันนี้เอาไว้โชว์พวกกระเป๋าคุณ โชว์กระเป๋าโชว์แล้วด้วยเพราะเรามี lighting ด้วยอ้าวตู้นี้เราจะได้โชว์โต๊ะเครื่องแป้งนะคะโต๊ะเครื่องแป้งจะอยู่ตรงนี้ตามมาด้วยนี่เลยตามมาด้วยห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำของเรานี่ก็จะเป็นโทน เทาดำนะคะนี่เป็นโทนเทาดำทั้งหมดเลยก็เดี๋ยวคงจะต้องได้ไล่ติดสุขภัณฑ์นะฮะอ c เซสซอรี่ต่างในห้องน้ำทั้งหมด ป๊าสเป็นยังไงระเบียงข้างบ้านนะจ๊ะนี่เลยออกมาระเบียงภายนอกนะคะก็อย่างที่บอกนะคะด้านหน้าบ้านจะเป็นทิศตะวันตกดังนั้นก็ขอกรองแสงนะคะด้วยระแนงโดยรอบแถมยังเป็นการกันขโมยไปในตัวด้วยนะคะไม่ให้เข้ามาในพื้นที่อลูมิเนียมพวกนี้เป็นอลูมิเนียมลายไม้นะคะฟังเสียงนะ นี่คืออลูมิเนียมลายไม้ไม่พอนะจ๊ะเราเปิดได้นะจ๊ะ อยากจะออกไปใช่ไหมออกไปเลยจ้ะ แล้วก็ปิดจ้ะแล้วก็ล็อกสายยูไปจ้ะ <laughs> เป็นไงล่ะเลิศไปล่ะเดี๋ยวเราไปสรุปงานข้างล่างกัน มาดูกันจ้ะ ไปถึงไหนถึงไหนกันแล้วเนาะบ้านหลังนี้ก็ดีใจแล้วนะคะได้ 80% เพราะที่นี่มีการปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆจ้ะเพิ่มอีกแล้วเพิ่มอีกแล้วบริ
ขอพี่ขออันนี้อันนี้ก็เพิ่มไปเรื่อยๆเลยจ้ะ
เต็มแม็กแล้วค่ะไม่รู้จะเพิ่มตรงไหนแล้วเต็มบ้านหมดแล้ว สวยไหมล่ะสวยที่สุดในซอยแล้วเธอเอ้ยกับโปรเจกต์ที่ 35 บ้านวรรณดีอินทามระ 17 19 นะฮะก็ 80% แล้วติดตามรับชมได้เลยนะจ๊ะทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น Line หรือจะไปดูตัวเป็นๆวิ่งดุกดิกดุกดิก EP ต่างๆก็ต้อง YouTube bollydesign on TV สำหรับวันนี้ Renovate งานยิ่งยากเราชอบทำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า